เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel หนอนน้อย สตูดิโอด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะฮะก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious 7 เร็วแรงทะลุนรก เจ็ด นะครับเหมือนเดิมนะฮะก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมเนื้อหาของคลิปกันนะก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ได้อ่าทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยเนาะโอเคครับถ้าทำถูกต้องทั้งหมดแล้วนะฮะเราก็มาเริ่มกันเลย โดยเริ่มเรื่องนะฮะจะพบกับอ่าโอเว่นชอใช่ครับฟังไม่ผิดครับผมแล้วก็ไม่ได้จำผิดด้วยนะฮะไอ้นี่เนี่ยมันยังไม่ตายครับในตอนนี้เขานั้นเนี่ยนอนอาการโคม่าอยู่หลังจากที่พวกเขานะฮะโดนพวกของพี่ดอมเนี่ยซิลไปใน Fast ภาคที่แล้วโดยแกเนี่ยตกจากเครื่องบินนะฮะแต่ก็รอดมาได้เนาะแต่จีเซลกูเนี่ยตายนะฮะพับผ่าเถอะโหผู้กำกับเอากันกระดอกกูมาฆ่าชัดๆพอครับพูดแล้วของขึ้นแต่ในตอนนี้เนี่ยเรานะจะเห็นเขาคนนี้เขาเนี่ยมีชื่อว่าเดคาชอเขานั้นเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆของโอเว่นชอนะฮะและเข้ามาที่นี่นะเพื่อที่จะสืบหาตัวคนที่ทำร้ายน้องชายของเขาฝีมือของเขานั้นเนี่ยโอ้โหเข้าขั้นระดับอ่าเทพนะแค่ต้นเรื่องเราเนี่ยก็เห็นว่าเขานั้นเนี่ยถล่มโรงพยาบาลกับฆ่าหน่วยคอมมานโดเนี่ยสเละเทะหมดก่อนจะกลับออกไปแล้วก็บอกกับน้องชายของเขานะว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะปิดบัญชีแค้นให้เองเอาแล้วและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่พี่ดอมินิกกับอ่าเลตตี้นะที่ตอนนี้เนี่ยเลตตี้เธอเนี่ยได้มาอยู่กับพี่ดอมินิกแล้วแต่ความทรงจำของเธอนั้นเนี่ยก็ยังมีทีท่าว่าจะไม่กลับมาพี่ดอมแกนะจึงพาเลตตี้เนี่ยเดินทางไปที่เลสวอร์เป็นสถานที่แข่งรถที่พวกเขานั้นเนี่ยเป็นคนก่อตั้งมันขึ้นมาเพราะว่าพี่ดอมแกนะฮะอยากจะให้เลตตี้เนี่ยรื้อฟื้นความทรงจำในตอนนั้นเองเนี่ยเลตตี้นะเธอเนี่ยได้ลงแข่งแล้วก็ได้รับชัยชนะมาทำให้โอ้ Audi อาร์ แปด ของผมเนี่ยกลายเป็นรถบ้านไปเลยในตอนที่ทุกคนเนี่ยมาแสดงความยินดีกับเธอนะและก็ได้ต้อนรับเธอกลับเธอนั้นเนี่ยเริ่มที่จะมีความทรงจำขึ้นมาทีละนิดก่อนที่เธอเนี่ยจะสติแตกแล้วก็ต่อยหน้าพี่เฮกเตอร์ไปหนึ่งทีนะฮะใครยังจำแกได้ไหมโอ้โหพี่เฮกเตอร์นี่แกอยู่มาตั้งแต่ Fast ภาคแรกเลยนะโอเคฮะภาพเนี่ยก็ตัดมาที่สำนักงานตำรวจโดยในตอนนี้นะพี่ฮอปแกเนี่ยอยู่ทำงานจนดึกแกก็ได้เจอเข้ากับเด็กคาชอที่ตอนนี้นะเขานั้นเนี่ยได้เข้ามาล้วงเอาข้อมูลจากฐานข้อมูลของตำรวจและข้อมูลที่เขานั้นเนี่ยมาหาก็คือข้อมูลของพวกของพี่ดอมินิกเพราะว่าเขานั้นเนี่ยรู้ว่าใครนะที่ทำร้ายน้องชายของเขาจนพิการในตอนนั้นเนี่ยเด็กคาชอนะฮะแล้วก็พี่ฮอปนั้นเนี่ยก็ได้เกิดการต่อสู้กันเอเลนาที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยนะและเมื่อต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยพี่ฮอปแล้วก็เอเลนาเนี่ยก็ถูกแรงระเบิดของเดกาชอเนี่ยก่อนที่จะตกลงมาจากอาคารแต่โชคดีนะที่เขาทั้งคู่เนี่ยตกลงมาใส่รถทำให้พี่ฮอปเนี่ยที่รับแรงกระแทกนั้นเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลดีนะที่ไม่ตายแต่เอเลนาเธอเนี่ยโชคดีครับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากก่อนที่เดกาชอเนี่ยจะหนีไปพร้อมกับข้อมูลแต่ไปที่บ้านของพี่ดอมนะฮะในตอนนี้เนี่ยมีอาพี่โอคอนเนอร์แล้วก็แจ็คลูกของเขานะที่อยู่ที่นี่ด้วยในระหว่างที่พี่ดอมินิกแล้วก็ มีอาเนี่ยกำลังคุยกันอยู่หน้าบ้านพี่ดอมนะแกเนี่ยสังเกตเห็นกล่องพัสดุปริศนาที่มีภาษาญี่ปุ่นติดอยู่รอบกล่องพัสดุนั้นเนี่ยถูกส่งมาจากโตเกียวนะเขาเลยคิดว่าอาจจะเป็นพัสดุที่ฮานเนี่ยเป็นคนส่งมาให้สักพักนะฮะโทรศัพท์ของพี่ดอมเนี่ยก็ดังขึ้นปลายสายนั้นนะฮะก็คือเด็กกาดชอที่ตอนนั้นเนี่ยเขานั้นได้ขับรถชนเข้ากับรถของพี่ฮานที่ญี่ปุ่นจนคว่ำก่อนที่รถของพี่ฮานเนี่ยจะระเบิดและก็ได้พูดกับพี่ดอมินิกเอาไว้ว่าดอมินิกโทเรโตนายเนี่ยไม่รู้จักฉันแต่เดี๋ยวได้รู้แน่ทันทีที่เขานั้นเนี่ยดูที่หน้าจอมือถือก็ได้รู้ทันทีครับว่าโทรศัพท์เนี่ยโทรมาจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโอ้โหมีระบุที่ด้วยถ้าอย่างนี้ก็ใครจะหนีเที่ยวนี่ก็ลำบากแล้วนะและในตอนนั้นเองเขานั้นเนี่ยก็ได้หันไปดูที่กล่องพัสดุก่อนที่จะรู้ตัวแล้วก็บอกให้ทุกคนเนี่ยหมอบลงทันทีที่พูดจบนะกล่องนั้นเนี่ยก็ระเบิดทำให้บ้านของเขาเนี่ยพังเละและในตอนนั้นนะพี่ดอมเนี่ยก็ได้รู้ทันทีครับว่าเขานั้นเนี่ยจะต้องเจอกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่ส่งผลกระทบกับครอบครัวของเขาแน่นอนก่อนภาพเนี่ยจะตัดมาที่โรงพยาบาลที่พี่ฮอปนะที่ตอนนี้เขานั้นรักษาตัวอยู่เขานั้นเนี่ยได้บอกให้เอเลนานะฮะตามตัวพี่ดอมมาหาเขาทีเพื่อที่จะแจ้งข่าวให้กับพี่ดอมรู้นะถึงตัวการที่ทำเรื่องทั้งหมดนี้พี่ฮอปเนี่ยได้ยื่นแฟ้มเอกสารของเดคาชอให้กับพี่ดอมเนี่ยดูมันทำให้เขานะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้และผมขออ่าเล่าประวัติของเขาคนนี้สักหน่อยนะฮะเขาเนี่ยคือพี่ชายแท้ๆของโอเว่นชอลนะฮะเขามีชื่อว่าเดคาร์ดชอลอดีตหน่วยรบอังกฤษนักฆ่าหน่วยรบพิเศษนะเป็นคนที่รัฐบาลเนี่ยเคยตั้งใจจะส่งคน ยี่สิบ คนไปเก็บเขาเพราะเขานั้นเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นตัวอันตรายที่สุดเขานั้นนะรู้เรื่องของรัฐบาลมากเกินไปนะพวกเขาเนี่ยก็เลยลงความเห็นกันว่าปล่อยเอาไว้ไม่ได้จากเหตุการณ์นั้นนะฮะเวลาเนี่ยก็ผ่านไปถึงหกปีและตัวของเดคาร์ดชอเนี่ยก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยจนเขานั้นเนี่ยกลับมานะเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับน้องชายของเขาพี่ดอมเนี่ยจึงคิดที่จะหยุดเดคาร์ดชอก่อนที่เดคาร์ดชอเนี่ยจะทำร้ายคนในครอบครัวของเขาอีกและเขาเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่โตเกียวนะเพื่อที่จะไปรับฮานกลับบ้านเมื่อเดินทางมาถึงมันทำให้เราเนี่ยเห็นฉากที่เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะในฟาสภาคที่สามโตเกียวดริฟต์นั่นเองในงานศพของฮานนะทุกคนเนี่ยก็ต่างโศกเศร้าถึงการสูญเสียของฮานแต่แล้วนะฮะก็มีคนปริศนานะที่ขับรถเนี่ยมาแอบดูอยู่ก่อนที่พี่ดอมเนี่ยจะรีบขับรถไล่ตามไปซึ่งคนคนนั้นนะฮะก็คือเดคาร์ดชอนั่นเองและมันเนี่ยก็ทำให้เกิดฉากบัมรถกันแบบตาต่อตาแต่พี่ดอมเนี่ยก็ต้องพลาดนะฮะเพราะว่ารถของเดคาร์ดชอเนี่ยมันตั้งใจที่จะมาชนอยู่แล้วโดยเขาเนี่ยได้เสริมโครงเหล็กมานะมันทำให้รถของพี่ดอมเนี่ยพังยับก่อนจะโดนเดคาร์ดชอเนี่ยเอาปืนจ่อหวังที่จะปิดชีพแต่ในขณะนั้นนะก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาเนี่ย <laughs> ปริศนาอีกแล้วที่โผล่เข้ามาช่วยพี่ดอมเอาไว้ได้ทันทำให้เดคาร์ดชอเนี่ยต้องหนีถอยกลับไปก่อนนะฮะโดยกลุ่มคนที่ว่านั้นเนี่ยนำทีมโดยโนบอดี้พี่แกคนนี้เนี่ยได้มาตามคำแนะนำของลุคฮอปโดยพวกเขาเนี่ยมีภารกิจที่จะให้พวกของพี่ดอมเนี่ยทำเพื่อ แลกกับการตามหาตัวของเดคาร์ดชอ มันก็เลยเป็นข้อเสนอที่ดีเยี่ยมนะ โดยโนบอดี้เนี่ยเขานั้นเนี่ยต้องการให้พวกของพี่ดอมนะฮะไปขโมยตัวประกัน จากผู้ก่อการร้ายที่มีชื่อว่าโมซี่จาแคนดี้ เขานั้นเนี่ยจับตัวแฮกเกอร์ที่มีชื่อว่าแรมซี่ไป เพื่อสิ่งของที่เขาเนี่ยเรียกกันว่าตาเทพนะ เทคโนโลยีที่สามารถแฮกระบบดาวเทียม กล้องวงจรปิด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีกล้องไมค์ทุกอย่างนะ เรียกได้ว่ามันคือสุดยอดเครื่องแกะรอยระดับเทพที่มันสามารถค้นหาใครก็ได้ทุกที่ทั่วโลกในเวลาเพียงน้อยนิดเท่านั้น แล้วถ้าพวกเขาเนี่ยเอามันมาได้นะ เขาเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการใช้เพื่อหาตัวเดกาชอ มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยยอมร่วมงานด้วย พร้อมกับเพื่อนๆของเขา โดยแผนการของโรมัน ได้ยินไม่ผิดครับ แผนของโรมัน พวกเขานั้นเนี่ยจะดักชิงตัวของแรมซี่ ขณะที่ขบวนรถเนี่ยได้เคลื่อนผ่านเทือกเขาคอเคซัส โดยแผนของเขานั้นนะก็คือการขับรถติดร่มชูชีพเนี่ยโดดลงไปกลางถนนบนเทือกเขาเลย เพราะว่ามันเนี่ยเป็นจุดที่ศัตรูนะฮะต้องไม่คิดแน่นอนว่าจะบุก แต่พอเอาเข้าจริงๆ ในขณะที่ทุกคนเนี่ยขับลงไปกันหมดนะ เหลือแต่โรมันเนี่ยพี่แกเนี่ยไม่กล้าที่จะกระโดดนะ และจะขอเฝ้าสังเกตการอยู่บนเครื่อง พี่เทสเนี่ยรู้อยู่แล้วนะฮะว่าอาการเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้น พี่แกเนี่ยก็ได้ทำการติดร่มชูชีพนะที่สามารถ control ผ่านรีโมทได้ไว้ที่รถของโรมัน เพื่อดึงรถของโรมันเนี่ยออกจากเครื่อง และเรามาดู react ของพี่โรมันแกนะฮะ อย่างฮาทุกคนเนี่ยได้ลงถึงพื้นอย่างปลอดภัยนะเหลือแต่เพียงโรมันเนี่ยที่ลอยละลิ้วปลิวไปตามลม และจากเหตุการณ์ที่บุกชิงตัวประกันเนี่ยเราก็ได้เห็นพี่โอคอนเนอร์นะซัดกับพี่จาพนมตัวต่อตัว ทั้งเรื่องเนี่ยเอาจริงๆนะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรอซีนนี้ ผมเนี่ยก็เป็นอีกคนนะที่รอซีนนี้ซีนเดียวเลย พี่จาแกเนี่ยเป็นตัวประกอบที่แบบโคตรเด่นเด่นกว่าตัวหลักบางตัวอีกนะเออและมันเนี่ยก็ทำให้พวกพี่แกเนี่ยได้ตัวของแรมซี่ไป และในขณะที่พี่ดอมเนี่ยกำลังหนีไปพร้อมกับแรมซี่ พี่แกนะก็ถูกล้อมแล้วก็ได้ทำการซิ่งลงภูเขามา เขามีแต่ drift ลงเขาไอ้นี่ตีลังกาลงเขาโอ้โหท่ายากเนี่ยต้องยกให้พี่แกจริงๆ จากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้พวกพี่แกนะฮะทำภารกิจนี้สำเร็จ แล้วก็ได้ถามหาตาเทพจากแรมซี่ แรมซี่เนี่ยเธอเนี่ยก็ไม่ได้ปิดบังอะไร เพราะว่าเธอนะรู้ว่าพวกของพี่ดอมเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี เธอนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอนะฝากเอาไว้กับเพื่อนคนหนึ่งที่อาบูดาบี มันทำให้พี่แกเนี่ยต้องไปตามหากันต่อนะ และเมื่อทุกคนเนี่ยมาเจอซาฟาเพื่อนของแรมซี่ เขานั้นเนี่ยก็ได้บอกว่าขายไปแล้วให้กับเจ้าชายจอร์แดน เพื่อที่จะเอาไปใช้กับรถสปอร์ต เพราะว่าแรมซี่เนี่ยเธอนั้นเนี่ยสอดเอาไว้ในชิปคุม speed drive และรถที่ว่านั้นเนี่ยก็ถูกเก็บไว้อย่างดีในห้องนิรภัย และรถคันนี้นะก็คือไรเคนไฮเปอร์สปอร์ตและในฉากนี้นะมันก็ทำให้เราเนี่ยเห็นฉากในตำนาน อย่างการขับรถเนี่ยพุ่งกระโจนข้ามตึกใบหยก อย่างเท่ก่อนที่จะได้ชิปคุม speed drive มาแต่รถคันละหลายล้านเหรียญเนี่ยก็ตกตึกไปพังยับเยินต่อมานายโนบอดี้เนี่ยก็ได้ให้สิทธิ์ในการใช้งานตาเทพกับพวกพี่ดอมเขานั้นเนี่ยได้ให้แรมซี่เนี่ยใช้ตาเทพเพื่อหาตัวเดคาชอแน่นอนว่าเมื่อเจอตัวของเดคาชอเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ไม่รอช้านะยกพวกไปตีลังของเดคาชอทันทีเมื่อถึงเดคาชอเนี่ยก็ได้ทำการต้อนรับเขาด้วยการนั่งกินสเต็กรอพวกเขาก่อนที่จะรู้ว่าเดคาชอเนี่ยร่วมมือกับพวกของโมซี่จากแคนดี้พวกคนที่เขาเนี่ยได้ไปชิงตัวแรมซี่มาและทำให้เกิดการต่อสู้กันผลสรุปนะฮะก็คือพวกของพี่ดอมเนี่ยแพ้หมดรูปพวกของโนบอดี้เนี่ยก็ถูกฆ่าจนหมดตาเทพของแรมซี่เนี่ยก็ถูกชิงไปจากการที่พวกเขานั้นเนี่ยเอาตาเทพมาใช้ติดเข้ากับแท็บเล็ตแล้วก็พกมันมาด้วยในขณะที่ต่อสู้กันเนี่ยก็ได้ทำมันตกเอาไว้ในตอนที่ชุลมุนนะฮะพวกของพี่ดอมเนี่ยก็ได้หนีกันออกมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับตัวของโนบอดี้ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดโดยเขาเนี่ยได้ทิ้งตาเทพเอาไว้นะเพราะว่าเก็บมาไม่ทันนั่นเองจากที่จะไปซิลเขาเนี่ยก็โดนเขาซิลมันก็เลยจะต้องทำภารกิจกันใหม่อีกรอบโดยจะต้องชิงตาเทพกลับคืนมาและกุญแจสำคัญก็อยู่ที่แรมซี่นะเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยสามารถที่จะแฮ็กเอาตาเทพกลับคืนมาได้แน่นอนว่าพวกของโมซี่จากแคนดี้เนี่ยผมขอเรียกมันว่าโมซี่เฉยๆก็แล้วกันนะที่ตอนนี้เนี่ยมันร่วมมือกับเดคาชอลและพวกมันเนี่ยก็รู้นะฮะว่าพวกของพี่ดอมเนี่ยจะต้องมาเอาตาเทพกลับไปพวกเขานั้นเนี่ยจะต้องตามเก็บพวกของพี่ดอมซะก่อนโดยเฉพาะคนสร้างตาเทพอย่างแรมซี่มันก็เลยจึงเป็นแผนของพวกพี่ดอมที่จะเล่นลิงชิงบอลกันโดยการเอาแรมซี่เนี่ยออกมาล่อพวกมันพร้อมกับแฮกตาเทพไปด้วยแต่การแฮกนะฮะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามันเนี่ยดันขึ้นอยู่กับสัญญาณที่ใช้ในการดักรับข้อมูลนั้นเนี่ยถูกจำกัดเพียงแค่สองไมล์เท่านั้นก่อนที่จะเริ่มสงครามกลางเมืองกันนะฮะพี่โอคอนเนอร์เนี่ยก็ได้โทรไปสั่งเสียกับมีอาที่ตอนนี้เธอนั้นเนี่ยกบดานอยู่กับแมนโดเพื่อนของพี่ดอมินิกนั่นแหละมีอาเธอนั้นเนี่ยได้สารภาพว่าเธอนั้นกำลังท้องลูกคนที่สองและก็อยากให้พี่โอคอนเนอร์เนี่ยกลับมาอย่างปลอดภัย <laughs> มีอะไรก็อ้างท้องไว้ก่อนโอ้โหตั้งแต่ภาคไหนวะภาคก่อนมาฉันท้องฉันท้องนั่นแหละมันจะได้ฮึกเหิมไงอธิบายแผนอีกรอบนะฮะพวกของพี่ดอมเนี่ยจะแบ่งกันเป็นสองชุดทำงานสองภารกิจโดยพี่ดอมนะจะไล่ล่าตัวของเดคาชอส่วนพวกของพี่โอคอนเนอร์โรมันเทสและเลตตี้เนี่ยจะเล่นลิงชิงตัวแรมซี่กับพวกของโมซี่เฮ้ยอันนี้แม่งของจองว่าได้ได้จากเหตุการณ์นี้นะพี่ดอมแล้วก็เดคาชอเนี่ยก็ได้ปะทะกันอย่างมันพี่โอคอนเนอร์เนี่ยก็ได้ปะทะกับพวกของโมซี่ที่มีพี่จาพนมเนี่ยเป็นหัวจ่ายอยู่ทีมของโมซี่เป็นอ่าตัวประกอบที่แบบอย่างเด่นนะจะบอกเลยและได้ปะทะกันอีกครั้งนะฮะผลสรุปสุดท้ายเลยละกันแรมซี่เนี่ยจากการร่วมมือของทุกคนนะฮะเธอนั้นเนี่ยก็สามารถแฮ็กเอาตาเทพกลับคืนมาได้ไอ้โมซี่เนี่ยมันก็จะยิงหวังที่จะฆ่าพี่ดอมแต่ว่าเด็กขาชอเนี่ยดันอยู่ตรงนั้นด้วยและมันก็ยิงนะโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรก่อนที่จะทำให้เด็กขาชอเนี่ยตกลงไปในซากตึกในฉากนี้เนี่ยพี่ดอมนะก็ได้ขับรถหวังที่จะชนเฮลิคอปเตอร์ของโมซี่แต่ก็ต้องอ่าวืดเพราะว่าพวกของโมซี่เนี่ยมันดันโยกหลบทันก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะเอาระเบิดนะที่เก็บได้มาจากรถของเด็กขาชอ ไปแขวนเอาไว้ที่ขาตั้งของเฮลิคอปเตอร์ พี่ฮอปนะที่ตามมาช่วยทีหลังเนี่ยก็เห็นระเบิด แล้วก็ทำการยิงใส่ระเบิดนั้นจนทำให้พวกของโมซี่เนี่ยไปสบาย พี่ดอมที่เล่นท่ายากเนี่ยก็ร่วงลงมาก่อนที่รถนะจะหมุนติ้วๆเป็นลูกข่าง จนทำให้เขานั้นเนี่ยสลบไปเลตตี้เนี่ยที่ตามมาเห็นนะก็ได้นั่งกอดร่างของเขาเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าความทรงจำของเธอนั้นเนี่ยกลับมาหมดแล้ว รวมไปถึงเรื่องที่เขาและเธอนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันในรัฐโดมินิกัน ในตอนที่เขาทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันที่โบสถ์ต่อหน้าบาทหลวง ทันใดนั้นเองนะพี่ดอมเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากที่นอนขี้ตัวเลตตี้อยู่ ให้เลตตี้เนี่ยพล่ามได้อยู่ตั้งนาน และพวกเขานั้นเนี่ยก็ได้รับชัยชนะในศึก Civil War ในครั้งนี้ Civil War เดกาชอก็ถูกพี่ฮอปเนี่ยจับขังคุก ในฉากสุดท้ายของภาคนี้เนี่ยก็ได้เป็นการอำลาบทบาทไบรอันโอคอนเนอร์ของเจ้าของบทบาทอย่างพอลวอลเกอร์และก็ปิดตำนานซิ่งของเขาอย่างถาวร ด้วยเพลง See You Again ที่ร้องโดย Wiz Khalifa ที่ featuring กับชาลีพุทและเนื้อหาของ Fast and Furious เจ็ด เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเนื้อหาที่นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ ใครที่เพิ่มเติมตรงไหนนะก็สามารถคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปหรือว่า description ได้เลยนะ ให้ความรู้กันได้นะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะได้อ่านคอมเมนต์ของท่านด้วยเนาะและสำหรับใครนะที่ชอบอยากจะให้ผมเนี่ยมาทำคลิปแบบนี้อีกเนี่ยก็สามารถสนับสนุนกันได้โดยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะผมเนี่ยจะชื่นใจมากๆเลยนะสำหรับคนที่ดูแล้วก็ทำจนครบทุจุ้ยทำจนครบถ้วนนะนะโอเคครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและกันนะครับผม See you again บ๊ายบาย